สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับดาวพระเคราะห์นะ ตัวเลขทั้งหลาย การวิเคราะห์ดาว เมื่อคุณเรียนรู้เกี่ยวกับดาว เกี่ยวกับตัวเลขตรงนี้แล้ว คุณสามารถไปดู เลขในบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ บ้านเลขที่ ทะเบียนรถ หรือ คุณจะไปเรียนทางโหราศาสตร์ 7 ตัว 9 ฐาน 7 ตัว 4 ฐาน หรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับตัวเลข คุณก็สามารถไปดูได้หมดเลย ทีนี้เราก็จะต้องมาเริ่มจากรู้เรื่องดาวกันก่อนเนาะ เรื่องดาวเรื่องตัวเลขนะ ดาวพระเคราะห์ทั้งหมดก็จะมี 8 ดวง ได้แก่ ดาว เลข 1 ดาวอาทิตย์นะ ถึงเลข 8 ถึงดาวราหู ทีนี้ เราจะต้องมาแบ่งดาวแบ่งตัวเลขออกเป็น 2 ประเภท คือดาวศุภเคราะห์คือดาวที่ให้คุณทางบุญญฤทธิ์ เป็นดาวกุศล แสดงถึงอิทธิพลในทางที่ดีนุ่มนวล ให้พระคุณ ได้แก่ดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส และดาวศุกร์ ประธานดาว ศุภเคราะห์ก็คือดาวพฤหัส แล้วดาวบาปเคราะห์ ก็จะ ให้คุณทางด้านอิทธิฤทธิ์ ความเป็นอกุศล แสดงถึงอิทธิพลในทางร้าย บุมบาม หรือให้พระเดช ได้แก่ดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวเสาร์ ดาวราหู ดาวประธานบาปพระเคราะห์ก็คือดาวเสาร์ ส่วนดาวเกตและดาวมฤตยูเป็นได้ทั้งศุภเคราะห์และบาปเคราะห์ มีทั้งให้คุณและให้โทษขึ้นอยู่กับดาวพระเคราะห์ที่มาสัมพันธ์ถึงกัน นะ ตอนนี้เราก็จะมาเรียนรู้กับดาว แต่ละดวงนะ เรียนรู้ดาวแต่ละดวง การกำเนิดของดาวตัวเลข แล้วก็ความสัมพันธ์คู่มิตรคู่ศัตรู เนาะ ก็จะมีเกี่ยวกับตำนานชาติเวรด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้กันเลยนะคะ ค่ะ ต่อมาก็ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสบดี เทพผู้เรืองปัญญา ดาวแห่งฝ่ายคุณธรรม ศีลธรรม ฝ่ายศาสนา ดวงดาวแห่งราชครู สติปัญญาความรู้ นักโหราศาสตร์ ก็จะมีตำนานต้นกำเนิด องค์พระอิศวรเป็นผู้สร้างพระฤหัสบดีขึ้นมาจากพระมุนี 19 ตน หรือฤาษี 19 ตนเนี่ยแหละ ฤาษีที่บำเพ็ญตบะแล้วหมดอายุไข นะพระอิศวรก็ ทรงไล่เวท ย่อนะย่อให้เล็กลง ก็ เหมือนเอา พระฤาษีเนี่ย19ตนที่หมดอายุไขเนี่ยมาป่น เป็นผงธุลีแล้วทรงเอาผ้าสีเหลืองแก่หรือสีหมากสุก ห่อผงละเอียดนั้นแล้วพรมด้วยน้ำอมฤต ก็บังเกิดเป็นพระพฤหัสบดีเทพไทย ขึ้นมามีสีพระวรากายเป็นสีแก้วไพฑูรย์ มีทิพอาภรณ์สุวรรณรันรุจีแจ่มด้วยมุกดาหาร วิมานที่สถิตเป็นสีบุษราคัม ทรงมัคคราชควางเป็นพาหนะ เลขดาวพฤหัสเราจะแทนด้วยเลข5เลข5ก็บอกว่า ดาวพฤหัสเนี่ย เป็นดาวที่รักพวกรักพ้องนะใครไม่ใช่พวกเดียวกันก็จะไม่ค่อยสนใจจะไม่ค่อยช่วยเหลือจะช่วยเหลือพวกเดียวกันเพราะว่า ก็ดูสิ ฤาษีต้อง19ตนน่ะ จะรักพวกพ้องขนาดไหนเนี่ย ก็จะแทนด้วยเลข5หมายถึงสติปัญญาการศึกษา เนาะ ก็มีมานะมีใจเป็นธรรมลางสังหรณ์ดีมีความสำเร็จ ผู้ใหญ่เอ็นดูชอบการเรียนรู้วิชาต่างๆจนถึงโหราศาสตร์ เป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือรักความถูกต้องมีเหตุผล ใฝ่เรียนใฝ่รู้ นะ ก็ พูดจาเขาบอกพูดจาเป็นหลักเป็นฐานเชื่อถือได้พูดตรงยุติธรรมสุขุมรอบคอบ เรียนชอบการเรียนรู้ในการวางแผนเป็นผู้นำ มีเขามีปัญญาเหนือโลก นะ ก็จะเกี่ยวกับ ก็เรียกว่า ถ้าเกี่ยวกับบุคคลก็จะหมายถึงนักบวชนักสอนศาสนาผู้พิพากษา นักศึกษาทนายความ นักปราชญ์ ผู้ใหญ่ที่เคารพครูอาจารย์นักวิชาการ สัญลักษณ์เป็นเส้นตรงนะเส้นตรง เส้นตรงสูงๆ ก็เรียก หมายถึง ครูอาจารย์พระสงฆ์ก็ได้พระสงฆ์ความสุขุมเยือกเย็นศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สันโดษ เรียกว่าเกี่ยวกับข้าราชการ ฝ่ายการศึกษา พราหมณ์ตุลาการผู้พิพากษาอัยการทนายความนายแพทย์ ผู้อำนวยการที่ปรึกษา ประจำกระทรวงศาสนานักกฎหมายครูอาจารย์ เจ้าของร้านขาย เครื่องสังฆภัณฑ์นักโหราศาสตร์แพทย์แผนโบราณคนสอนศาสนาก็ได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะเกี่ยวกับสถานที่เทวสถานต่างๆมูลนิธิต่างๆ โรงหล่อพระสถานที่ขายยาแผนโบราณนะโรงพยาบาลก็ได้ช่างทำเครื่องประดับ เครื่องทอผ้าเครื่องสังฆภัณฑ์ร้านขายศาลพระภูมิ ศาลยุติธรรมวัดศาลเจ้าโรงเจ โบสถ์วิหารนะเกี่ยวข้องได้หมด กระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงสาธารณสุข เขาเรียกว่า รูปร่างรูปร่างรูปพรรณขาว ต่ำขาวต่ำหน้าผากกว้างผมบางมีแผลเป็นหรือตำหนิที่ใบหน้า หลังโค้งน้อยๆรูปร่างใหญ่เฉียบ พูดจาเฉียบคม พูดจาเฉียบคม ก็ ทิศ อะไรทิศประจิม ทิศตะวันตก ทิศประจิมทิศตะวันตกธาตุ ดินธาตุดินแข็งดินเขาเรียกดินแห้งดินที่ดอนดินในที่ดอนดินแข็ง เป็นมิตรกับ ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งเป็นศัตรูกับ ดาวจันทร์เนาะเลขสองแต่ก็เป็นศัตรูอ่อนๆเนาะไม่ได้ร้ายแรงเพราะว่า ก็บอกว่าเป็นพ่อลูกเป็นคู่ทาสกันด้วย ก็จะมีตำนาน ตำนานชาติเวร ตำนานนิทานชาติเวรเกี่ยวกับ2กับ5เนี่ยแหละ ก็คือเหยี่ยวกับนกอีลุ้มเหยี่ยวคือเลข2นกอีลุ้มคือเลข5ในกาลปางก่อนพระจันทร์เกิดเป็นเหยี่ยวพระพฤหัสบดีเกิดเป็นนกอีลุ้ม เหยี่ยวบินมาเห็นนกอีลุ้มก็หมายใจจะจับกินเป็นอาหารนี่ จึงบินโผลงมา นกอีลุ้มเห็นตัวเหยี่ยวก็ เห็นตัวเหยี่ยวแล้ว ก็หนีเข้าไปซุกอยู่ในรอยเท้าโค หลบรอยเท้าโคก่อนหนี ฝ่าย เขาบอกฝ่ายเหยี่ยวนั่นน่ะ ก็ตามติดไปโดยมิทิระวัง ไม่ทันระวังตัวจึงไปกระแทกปากตัวเองนั่นแหละไปกระแทกรอยเท้า วัวเนี่ยแหละรอยเท้าโคเนี่ย เป็นรอยมูลที่แข็งไงเป็นรอยเท้าที่แบบเป็นดินที่แข็งไง หรือ ดินที่รอยเท้าโคเนี่ยเต็มไปด้วย เขาเรียกว่าดินแข็งอ่ะ พอไปจิก โดนดินแข็งก็ถึงกับ ติดรอยเท้าคือป่าก็ไปติดอยู่ออกไม่ได้ก็แบบโมโหถึงกับอกแตกตายเลยโมโห ตำนานเรื่องนี้ก็เป็นข้อมูลบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์คู่นี้ก็คือ2กับ5เป็นคู่ศัตรูกัน ก็คือ พระจันทร์เลข2นะจรมาต้องพระอาทิตย์คือ2 5ก็ว่าจะมีเรื่องให้อกสั่นขวัญแขวนนะ ถูกศัตรูปองร้าย หรือ5 2ก็จะเกิดความใคร่หลงความผิดน่ะพลาดพลั้งเผลอได้ทุกข์เพราะอาหารการกินก็ได้มีภัยอันตรายจาก <coughs> การเดินทางขอโทษนะคะ <coughs> ก็ เป็นมิตรจะเป็นมิตรกับ ดาว5เนาะก็เป็นมิตรกับดาวอาทิตย์เนาะทายยศศักดิ์ทายอาทิตย์ทายปัญญาบริสุทธิ์ก็คือทายพฤหัส ดาวคู่นี้ก็ เขาเรียกว่าเฉลียวฉลาด ผู้วิชาการผู้ใหญ่ช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์เอ็นดูคู่แห่งปัญญาเนาะอุดมด้วยโชคลาภมีลาภ1551เนี่ยแหละก็คือเป็นเลขที่ดี ก็ จะเป็นศัตรูกับ ดาวจันทร์แต่เป็นศัตรูอ่อนนะไม่ได้แรงเป็นเขาเรียกว่าคู่พ่อลูกวุ่นวายนะ เป็นคู่ศัตรูที่เบาที่สุดอะเพราะเป็นคู่ธาตุกันด้วย ก็บางทีก็จะแสดงให้ไปทางด้านที่เหมือนกับพึ่งพาอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่นะกลับร้ายกลายเป็นดี ก็ศัตรูอ่อนก็เหมือนพระกับผู้หญิงนะที่บอกพระก็ชอบทำบุญ ก็ชอบทำบุญไปหาพระแต่ว่าผู้หญิงจะเข้าหาพระมากก็ไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะต้องเสียชื่อเสียงใช่ไหมคะก็เลยแบบเนี้ยเหมือนกับศัตรูอ่อนนี่แหละ ก็ นะต่อไปก็เป็นเรื่องสีละ ดาวพฤหัสเลข5ก็จะเป็นสีอะไรสีส้ม สีส้มสีเหลืองแก่ สีน้ำตาลสีแสดสีจำปาหรือสีหมากสุกเนี่ยแหละ อัญมณี อัญมณีก็บุษราคำพลอยสีส้มสีเหลืองทุกชนิด พวกสัตว์มุสินามก็คือสัตว์ที่มีขนมากเช่นหนูชนิดต่างๆกระรอกกระแต รสชาติรสหวานรสชุ่มชื่นรสหอมนะ ถ้าอวัยวะ โรคภัย ก็จะเกี่ยวกับ สะโพกโคนขาปลายเท้าเส้นประสาท ระบบย่อยอาหารความทรงจำ หัวใจ นะ หรือเขาเรียกหรือสติปัญญา ก็เกี่ยวกับ โรคเกี่ยวกับเยื่อหุ้มสมองอักเสบก็ได้โรคเกี่ยวกับ ระบบหัวใจความดันโลหิตความจำเสื่อม โรคเบาหวาน เกี่ยวกับคนขาเท้าหูอื้อหรือเครียดหรือโดนคุณไสย เยื่อหุ้มปอดนะหรือบวมตามร่างกาย เกี่ยวกับพืชผักผลไม้ ต้นฝ้ายต้นสมุนไพร ต้นหมาก ส้มโอ ต้นไม้ที่มีดอกสีขาวหรือใบสีเขียว ต้นอะไรมหาหงส์ก็ได้พับพึง ต้นไม้ที่เป็นยาทุกชนิด เกี่ยวกับอาหารการกินก็จะมีรสหวานรสเปรี้ยวหวานก็ได้ผัดเปรี้ยวหวาน ขนมหวานทุกชนิด ถ้าด้านดีเขาบอกว่าชอบศึกษาหาความรู้สุขุม มองโลกในแง่ดี แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะ มีเมตตา การุณา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซื่อสัตย์สุจริตรักความยุติธรรม มีความเจริญรุ่งเรือง มีศีลธรรม มีเหตุมีผลไม่งมงาย ชอบทำบุญ บอกชอบทำบุญ มีความอ่อนน้อม มีความคิดความอ่านเกินอายุ มีความละเอียดนะ แต่ถ้าเป็นด้านเสียเขาบอกว่า เจ้าเล่ห์ เจ้าเล่ห์ หลอกลวง ฉลาดแกมโกง สนใจศาสตร์ลึกลับ มนต์ดำหรือพิธีกรรม ก็ด้านเสียก็จะสนใจพวกมนต์ดำพิธีกรรม อวดรู้หรือหลงตัวเอง ขาดสติขาดความยั้งคิด หรือใช้ใจสุรุ่ยสุร่ายก็ได้ <laughs> ลิ้นพันกันเลย ชอบโอ้อวดนะ ชอบโอ้อวด ก็ เขาเรียกว่าเชื้อชาติประเทศ ต่างประเทศเนาะ ก็จะเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แคนาดา สิงคโปร์ หรือไทย สวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ พระประจำวันของพฤหัสดาวห้าเนาะ พระประจำวันก็คือพระปางสมาธิ สวดคาถาบูชาพระประจำวันของพฤหัสคือพระสัมสัมวิสเทพะ19จบนะ ก็วันนี้จบแค่นี้ก่อนเนาะ แล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าก็มาเจอกันใหม่เนาะ เป็นดาวศุกร์นะ เป็นดาวศุกร์ อันเนี้ยคือเราก็จำแบบคร่าวๆไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวรายละเอียดค่อยมาลงอีกทีนึงนะ ก็วันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะ ความสุขความเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทอง มีโชคลาภนะ มีความสำเร็จนะ มีความโชคดีแข็งแรงนะคะ ทุกคนทุกคนค่ะ สาธุค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามของอาจารย์แม่ด้วยนะคะ